สวัสดีค่ะ มาพบกับ Namrin Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เอาสูตรดีๆ มาบำรุงอีเหนาแล้วก็บอนสีต่างๆของเราให้มีสีสันที่สดใสสวยงามชัดเจนค่ะ อีเหนาที่ปลูกไว้นี้กำลังแตกกอออกมาสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะแม่นางจะโรยด้วยขี้วัวนะคะ เป็นขี้วัวแห้งบำรุงต้นของเขา และนอกจากนี้ก็จะใช้ฮอร์โมนในการบำรุงอีเหนาให้เติบโตสวยงามค่ะนี่ค่ะ ถุงทองก็ยังมาเกิดตรงนี้อีกนะคะ เป็นไหลที่เราเคยปลูกถุงทองไว้ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีต้นเล็กๆแซมขึ้นมาบ้างนะคะสำหรับอีเหนานั้นตอนนี้ใบของเขาสวยงามมากเลยค่ะแม่นางจะปลูกไว้ให้เขาโดนแดดครึ่งวันนะคะ เขาจะเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดรำไรหรือว่าแดดพาดผ่านไปมาค่ะ หรือแดดครึ่งวันในช่วงเช้าถึงช่วงประมาณสักเที่ยงสักบ่ายโมงนี่ต้นแล้วก็ใบก็จะสวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้าโดนแดดจัดไป ส่วนขอบๆของใบก็อาจจะกรอบแห้งเหี่ยวได้ค่ะ อีเหนานั้นเป็นไม้มงคลที่ดูแลได้ง่ายมากเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้ารู้ใจเขาเราก็จะสามารถปลูกเขาได้อย่างสวยงามทีเดียวเลยค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าสูตรที่เราใช้บำรุงอีเหนาแล้วก็บอนสีของเราให้มีสีแล้วก็ลวดลายที่สวยงามนั้นแม่นางเอาอะไรมาบำรุงเขาบ้างค่ะคุณผู้ชมไปดูด้วยกันเลยค่ะ มาดูค่ะว่าใส่อะไรไปบ้างนะคะ คุณผู้ชมนี่เลยค่ะแม่นางจะใส่เป็นขี้วัวแห้งนะคะ ก็คือเอามาทิ้งไว้จนนานมากแล้วค่ะ จนเขาแห้งเป็นผุยผงเลยนะคะ ในส่วนของขี้วัวแห้งแม่นางจะเอาไปโรยใส่ตรงโคนตรงดินนะคะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะฮอร์โมนผสมรสราดค่ะคุณผู้ชมเป็นฮอร์โมนไข่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เข้มข้นมากเลยค่ะฮอร์โมนไข่ที่แม่นางทำไว้นี่ทำจากไข่เป็ดนะคะ แล้วก็ใช้กับน้ำ10 ลิตรค่ะ ที่เห็นอยู่ในบัวรดน้ำนี่นะคะ พร้อมแล้วเรามาผสมสูตรเด็ดของเราบำรุงอีเหนาของเรากันเลยค่ะ แม่นางก็จะใส่ในส่วนของฮอร์โมนไข่ไปนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ให้เข้มข้นไปเลยค่ะคุณผู้ชม หรือว่าท่านไหนที่ชอบเข้มข้นจะใส่เพิ่มอีกก็ได้นะคะ เป็นฮอร์โมนธรรมชาติเราสามารถเพิ่มได้ค่ะ ตวงใส่ไปเลยค่ะนี่ค่ะ สัก2ช้อนโต๊ะนะคะ นี่เลยค่ะ เราสามารถทำรดราดได้ทุกอาทิตย์หรือว่าเดือนละ2ครั้ง หรือเดือนละครั้งก็แล้วแต่เรานะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ2ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างของเราให้เข้ากันดีค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ สูตรนี้ใช้ได้กับพืชผักทุกประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักที่เราใช้กินยอดกินใบหรือว่ากินผลหรือว่าเก็บดอกของเขานะคะ เนี่ยค่ะเอารดต้นไม้นี่ต้นไม้ชอบมากเลยนะคะ ต้นก็จะเขียวสวยงามอวบอิ่มค่ะ เป็นการบำรุงแบบง่ายๆเลยค่ะ เอาของใช้ที่เรามีในบ้านนะคะ ฮอร์โมนไข่หรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราสามารถทำเก็บไว้ใช้ได้เรื่อยๆนะคะทำไว้ใช้ได้เป็นปีเลยค่ะคุณผู้ชม ได้มาแล้วเราก็เอาไปตักรดหรือราดได้นะคะ เพื่อนๆจะราดไปเลยก็ได้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หรือจะใส่บัวรดน้ำนะคะ หรือว่าจะใส่ฟอกกี้ฉีดพ่นก็ได้เช่นกันนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะได้สวยๆรดให้ชุ่มไปเลยค่ะ อีเหนานี่กำลังออกลายมาชัดเจนมากเลยค่ะคุณผู้ชม มีเจ้ากรุงไกเซอร์ก็แซมๆขึ้นมานะคะ เป็นดินเก่าที่เราเอามาฟื้นปลูกค่ะ มันมีไหลหรือว่าหัวของเขาอยู่แต่เดิมมันก็จะมีขึ้นมาเกิดขึ้นมาแซมๆกันค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวแม่นางก็จะดึงหญ้าออกนะคะ เราเอาขี้วัวแห้งค่ะมาโรยสักเล็กน้อยค่ะ ไม่ได้โรยบ่อยนะคะ อาจจะเดือนละครั้งค่ะ บอนสีต่างๆของเราก็จะสีสันสวยงามสดใสมากเลยค่ะ ใบเด้งสะดุดตามากเลยค่ะคุณผู้ชม ก็เอามาฝากในวันนี้นะคะ เคล็ดลับดูแลต้นไม้ ต้นบอนสีของเราง่ายๆ ให้มีสีสันลวดลายที่งดงามชัดเจน แล้วก็ยังแตกลูกแตกกอออกมาเพิ่มเติมขยายพันธุ์ให้เราได้ปลูกไปเพิ่มได้อีกมากมายเลยค่ะ บอนสีแล้วก็ไม้มงคลชนิดอื่นๆ ก็สามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ นี่เลยค่ะทำเก็บไว้ใช้ได้เลยค่ะคุณผู้ชม สูตรการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับฮอร์โมนไข่ เดี๋ยวแม่นางจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยค่ะ ฝากกดติดตามหรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้ำริน Channel ด้วยค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านอย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ